เองอาทิตย์นี้หนึ่งชั่วโมงอาทิตย์หน้าต้องเพิ่มเป็นสองชั่วโมง วันละ ที่ผมทำมาสำเร็จเพราะอย่างนี้ครับคือมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทำต่อเนื่องไม่หยุดไม่ขาดไม่เกเรแล้วก็รู้ตัวเองว่าวันไหนขาดแนว สูงขึ้นนะครับแนวดิ่งขึ้นมันต้องไม่ใช่ดิ่งลงหรือขึ้นขึ้นลงลงนี้ไม่ได้ท่านตั้งเป้าต้องตั้งสูงขึ้นอย่างนี้ นะวันไหนที่มันทำไม่ได้จริงๆ จากประสบการณ์นะครับว่าสองเดือน ทำยังไง นะครับ หกหมื่น นาที ผ่านได้นะครับซึ่งผม ใช้ประสบการณ์ใช่ไหมหกสะสม หกหมื่น นาทีซึ่งเขาต้องมีคลิปยาวรองรับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปยาวต้องต้องทำอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิป นะครับอันที่ <coughs> ผมมีเทคนิคยังไง นะเริ่มต้นก็คงจะเหมือนกับทั่วๆไปหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงภายในหนึ่งวัน ท่านท่านทำ อย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงให้ได้มากกว่าไม่เป็นไร แต่ทำน้อยไม่ได้นะต้องต้องตั้งเป้าหมาย คือคือสิ่งที่ที่ที่เราต้องทำนะต้องทำแล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำนะครับแล้วก็ในการทำแต่ละครั้งการที่จะผ่านไปแต่หลายท่านที่คลิปนะไม่ปังเนาะตะมุตะมิหลักสิบหลักร้อยเหมือนผมอ่ะ ท่านต้องเพิ่มไลฟ์สดครับ ดีมากแล้วเราเห็นแต้มนาทีที่มันเพิ่มขึ้นนะจากการที่เราอัปเดตอย่างเงี้ยฮะแล้วเราจะมีความสุขแล้วก็มีใจสู้ขึ้นนะครับมากกว่าที่เราจะปล่อยครับ ก็คือการเป็นครีเอเตอร์เราต้องมีหน้าที่เรื่องของการทำคลิปใช่ไหม เราก็ทำคลิป นะฮะต่อเนื่องทุกวันอันนี้คือสำคัญ นาทีถ้วนต่อวันนะครับต้องทำให้ได้เริ่มต้นมันอาจจะติดขัดนะครับแต่ว่า เราเน้นว่าคลิปยาวต้องทำวันละหนึ่งคลิปอย่างน้อยนะครับหนึ่งคลิปต้องทำคลิปยาวเพราะว่าเราเน้นจะให้ผ่านโฆษณาสตรีในการที่จะผ่านไปแต่หลายท่านที่คลิปนะไม่ปังเนาะตะมุตะมิหลักสิบหลักร้อยเหมือนผมอ่ะ ท่านต้องเพิ่มไลฟ์สดครับ อีกวันหรืออีกสองวันท่านต้องชดเชยทำให้ได้ครับอันนี้คือการตั้งเป้าหมายต้องชัดเจนนะครับต้องชัดเจนในการไลฟ์สด นะครับแล้วก็พยายามทำสุดท้ายการที่ผมทำจริงนะครับทำตรงนี้ใครทำตามผมคิดว่าต้องได้แน่นอน อย่างน้อยก็ทำได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี สองเดือนเอาไม่อยู่นะครับแต่ของผมนี่คือสองเดือนนี่ผมมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับผมก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นลองมาฟังดูนะครับว่าอีกวันหรืออีกสองวันท่านต้องชดเชยทำให้ได้ครับอันนี้คือการตั้งเป้าหมายต้องชัดเจนนะครับต้องชัดเจนในการไลฟ์สด นะครับแล้วก็พยายามทำสุดท้ายเดี๋ยวผมประชุมอะไรผมทำไม่ได้ผมต้องมาทำตอนเย็นกับตอนดึกอย่างเงี้ย ก็จะได้สองชั่วโมงเหมือนกันทำละครั้งละชั่วโมง หรือทำครั้งเดียวสองชั่วโมงเลยสองชั่วโมงวันละสองชั่วโมง นะได้มากกว่าสองชั่วโมงไม่เป็นไร แต่ขอให้ได้วันละสองชั่วโมงทำกี่ครั้งก็ได้ อย่างของผมเนี่ยทำงานประจำเนี่ยบางครั้งบางครั้ง ที่ผมทำมาสำเร็จเพราะอย่างนี้ครับคือมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทำต่อเนื่องไม่หยุดไม่ขาดไม่เกเรแล้วก็รู้ตัวเองว่าวันไหนขาดให้ทุกวันได้ใบพันนะครับ ตอนแรกๆอาจจะไม่ถึงนะสองเดือนสำเร็จครับ <coughs> ผมมีเทคนิคยังไง นะเริ่มต้นก็คงจะเหมือนกับทั่วๆไปแต้มมันขึ้นขึ้นขึ้นอย่าให้แต้มมันขึ้นขึ้นลงลงนะเดี๋ยวมัน control ยาก นะสุดท้ายแล้วท่านต้องยึด ใบพันเป็นหลัก ทำยังไงอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่ที่เราต้องรับรู้เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองเรารู้เองว่าเราไม่ได้ทำนะเราต้องชดเชยนะประมาณนี้ครับนี่ก็คือได้ อันนี้คือข้อที่สองที่เป็น สิ่งที่ท่านต้องทำทำให้ได้ด้วยนะครับอันที่สามคือการไลฟ์สด การไลฟ์สดท่านสามชั่วโมงอาทิตย์ต่อไปขึ้นไปสี่ชั่วโมงในความหมายก็คือในหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันเนี่ยทุกวันถ้าสมมติท่านกำหนดว่าอาทิตย์นี้ ท่านจะทำวันละหนึ่งชั่วโมงสองก็ต้องกำหนดเป้าหมายนะครับ เป้าหมายในการทำให้ครบ เครื่องมือที่ทาง Facebook เขาให้มา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่กำลังทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์เนาะเดี๋ยวผมประชุมอะไรผมทำไม่ได้ผมต้องมาทำตอนเย็นกับตอนดึกอย่างเงี้ย ก็จะได้สองชั่วโมงเหมือนกันทำละครั้งละชั่วโมง หรือทำครั้งเดียวสองชั่วโมงเลยเดี๋ยวผมประชุมอะไรผมทำไม่ได้ผมต้องมาทำตอนเย็นกับตอนดึกอย่างเงี้ย ก็จะได้สองชั่วโมงเหมือนกันทำละครั้งละชั่วโมง หรือทำครั้งเดียวสองชั่วโมงเลย สองเดือนเอาไม่อยู่นะครับแต่ของผมนี่คือสองเดือนนี่ผมมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับผมก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นลองมาฟังดูนะครับว่าอยากให้ เวลาของการไลฟ์สดเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะเริ่มต้นวันที่หนึ่งวันที่สอง สิบนาทีเพิ่มเป็นยี่สิบเป็นสามสิบนาทีสี่สิบนาทีเน้นย้ำให้เราใช้เครื่องมือให้ครอบคลุมให้ครบ นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งเป้าหมายทำให้ได้แต่ไม่ได้บอกว่าวันสองวันต้องได้ครบนะแต่ทยอยทำทำยังไงให้ได้เราทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเก่งขึ้น นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีเป้าหมายว่าเราต้องทำให้ได้ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวข้อความรูปภาพสตอรี่แล้วก็ไลฟ์สดรวมถึงการรีมิกซ์ไลฟ์สดเข้าไป นะครับไลฟ์สดเข้าไปก็จะทำให้ท่านต้องตั้งเป้าหมาย ในการไลฟ์ภายในสองเดือน ทำยังไงอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่ที่เราต้องรับรู้เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองเรารู้เองว่าเราไม่ได้ทำนะเราต้องชดเชยนะประมาณนี้ครับนี่ก็คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่กำลังทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์เนาะดีมากแล้วเราเห็นแต้มนาทีที่มันเพิ่มขึ้นนะจากการที่เราอัปเดตอย่างเงี้ยฮะแล้วเราจะมีความสุขแล้วก็มีใจสู้ขึ้นนะครับมากกว่าที่เราจะปล่อยครับผมโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ ที่ผมทำมาสำเร็จเพราะอย่างนี้ครับคือมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทำต่อเนื่องไม่หยุดไม่ขาดไม่เกเรแล้วก็รู้ตัวเองว่าวันไหนขาด สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่กำลังทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์เนาะ <coughs> ผมมีเทคนิคยังไง เริ่มต้นก็คงจะเหมือนกับทั่วๆไปนะครับผมเน้นว่าท่านต้องมุ่งมั่นตั้งใจและต้องจริงจังนะครับอย่าแบบทำแบบไปวันๆหนึ่ง ยังไงก็ได้อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ ให้ เวลาของการไลฟ์สดเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะเริ่มต้นวันที่หนึ่งวันที่สอง สิบนาทีเพิ่มเป็นยี่สิบเป็นสามสิบนาทีสี่สิบนาที คือสิ่งที่ที่ที่เราต้องทำนะต้องทำแล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำนะครับแล้วก็ในการทำแต่ละครั้งผมประชุมอะไรผมทำไม่ได้ผมต้องมาทำตอนเย็นกับตอนดึกอย่างเงี้ย ก็จะได้สองชั่วโมงเหมือนกันทำละครั้งละชั่วโมง หรือทำครั้งเดียวสองชั่วโมงเลยด้วย ท่านทำยังไงทั้งวันนะครับต้องทำต้องใช้เครื่องมือให้ครบตรงนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่สำคัญนะครับที่ทางเฟซเขาสองชั่วโมงวันละสองชั่วโมง นะได้มากกว่าสองชั่วโมงไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้วันละสองชั่วโมงทำกี่ครั้งก็ได้ อย่างของผมเนี่ยทำงานประจำเนี่ยบางครั้งบางวันเราทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเก่งขึ้น นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีเป้าหมายว่าเราต้องทำให้ได้ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวข้อความรูปภาพสตอรี่แล้วก็ไลฟ์สดรวมถึงการรีมิกซ์ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่กำลังทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์เนาะแต้มมันขึ้นขึ้นขึ้นอย่าให้แต้มมันขึ้นขึ้นลงลงนะเดี๋ยวมัน control ยาก นะสุดท้ายแล้วท่านต้องยึด ใบพันเป็นหลัก ทำยังไงละวันท่านวันละสองชั่วโมงใช่ไหมสมมติวันนี้ท่านขาดพรุ่งนี้ท่านต้องทำเป็นสี่ชั่วโมงหรือพรุ่งนี้สามมะรืนอีกสามก็ได้ก็ต้องให้มันให้มันโดยเฉลี่ยแล้วมันถ้วนต่อวันนะครับต้องทำให้ได้เริ่มต้นมันอาจจะติดขัดนะครับแต่ว่าอาจวันไหนทำไม่ได้จริงๆต้องชดเชยทำยังไงให้มันทดแทนวันที่ขาดให้ได้ครับก็หลักการแค่นี้ครับไม่ยากครับแล้วท่านสำเร็จแน่นอนในสองเดือนอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่ที่เราต้องรับรู้เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองเรารู้เองว่าเราไม่ได้ทำนะเราต้องชดเชยนะประมาณนี้ครับนี่ก็คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่กำลังทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์เนาะ ที่ผมทำมาสำเร็จเพราะอย่างนี้ครับคือมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทำต่อเนื่องไม่หยุดไม่ขาดไม่เกเรแล้วก็รู้ตัวเองว่าวันไหนขาดทุกวัน นะครับต้องทำทุกวันวันไหนขาดจริงๆท่านต้องไปชดเชยวันอื่นให้ให้ให้ได้เหมือนกับหนึ่งวันนั่นแหละครับท่านต้องทำให้ได้ครับสมมติแต่ถ้วนต่อวันนะครับต้องทำให้ได้เริ่มต้นมันอาจจะติดขัดนะครับแต่ว่าครับหกหมื่นนาทีสองเดือนทำไง ให้ผ่านได้นะครับก็ลองฟังดูนะครับท่านต้องฟังให้จบนะครับแล้วท่านจะรู้ว่า สองเดือนเอาไม่อยู่นะครับแต่ของผมนี่คือสองเดือนนี่ผมมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับผมก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นลองมาฟังดูนะครับว่าจากประสบการณ์นะครับว่าสองเดือน ทำยังไง นะครับ หกหมื่น นาที ผ่านได้นะครับซึ่งผม ใช้ประสบการณ์ของเราต้องทำ นะเพราะว่าคลิปสั้นคลิปยาวข้อความรูปภาพสตอรี่ นะครับต้องทำทุกวันที่สำคัญคือไลฟ์สด สองชั่วโมงวันละสองชั่วโมง นะได้มากกว่าสองชั่วโมงไม่เป็นไร แต่ขอให้ได้วันละสองชั่วโมงทำกี่ครั้งก็ได้ อย่างของผมเนี่ยทำงานประจำเนี่ยบางครั้งบางครั้งว่า เมื่อฟังจบแล้วอ๋อเราต้องทำอย่างนี้นี่เอง นะซึ่งในการทำก็อยู่ที่ท่านต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการที่จะทำอย่างจริงจังแต่ผมมีประชุมมีอะไรผมทำไม่ได้ผมต้องมาทำตอนเย็นกับตอนดึกอย่างเงี้ย ก็จะได้สองชั่วโมงเหมือนกันทำละครั้งละชั่วโมง หรือทำครั้งเดียวสองชั่วโมงเลยสามชั่วโมงอาทิตย์